ไฟป่าในบ้านเราแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิดจากการกระทำของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ ด้วยวิถีชีวิตนะด้วยการใช้ไฟในลักษณะต่างๆที่ประชาชนนะครับเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่า แนวโน้มสถานการณ์ไฟป่ามีความรุนแรงกว่าในห้วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาสืบเนื่องจากนะครับในเรื่องของปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับปีนี้เนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่จะแห้งแล้งนะครับเกิดภาวะของฝนทิ้งช่วงเนี่ยเป็นเวลานานนะครับทำให้หลายพื้นที่ป่านะครับไม่ว่าจะเป็นป่าดิบเขาป่าดิบแล้งนะครับบางพื้นที่เนี่ยไม่เกิดเหตุไฟป่ามาหลายปีเพราะว่ามีความชื้นนะแต่ปีนี้นะครับมีความเสี่ยงแทบจะทุกพื้นที่ป่า ไฟป่าในประเทศไทยนะครับแบ่งออกเป็นสามประเภทนะฮะ มีไฟเรือนยอดบางส่วนแต่จะเป็นส่วนน้อยนะครับแล้วก็ไฟผิวดินจะพบทั่วไปในพื้นที่เก้าจังหวัดภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นป่าเต็งรังและก็ป่าเบญจพรรณที่มีการผลัดใบของต้นไม้เป็นประจำทุกปีอันนี้ลักษณะไฟเนี่ยจะเป็นไฟผิวดินแต่ว่าถ้าเกิดมีการสะสมของเชื้อเพลิงจำนวนมากๆเกิดไฟที่รุนแรงนะครับก็จะไปติดที่เรือนยอดของต้นไม้บางชนิดได้ก็จะกลายเป็นไฟเรือนยอด การจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยก็จะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับในการที่จะป้องกันเหตุไฟป่าที่รุนแรงที่จะทำให้ยากต่อการควบคุมแต่ถ้าเรามีระบบการจัดการเชื้อเพลิงที่ถูกวิธีตามหลักวิชาการนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้เชื้อเพลิงเนี่ยลดการสะสมลดการต่อเนื่องของเชื้อเพลิงถ้าเกิดมีการลักลอบจุดไฟเนี่ยเหตุไฟป่าก็จะไม่รุนแรงเกินการควบคุม ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสังคมไทยจะร่วมไม้ร่วมมือกันยังไงมาร่วมกันสร้างป่าที่เป็นรายได้ให้กับพี่น้องที่เขาเคยอยู่ในพื้นที่ป่าเนี่ยโดยลดการเผาอย่างเช่นเราอาจจะนำในเรื่องของการปลูกไม้เศรษฐกิจทำในระยะแรกเราอาจจะทำในเรื่องของวนเกษตรควบคู่กับการปลูกไม้ที่มีทั้งไม้ที่จะเก็บผลประโยชน์ในระยะยาวเป็นการสร้างป่าสร้างรายได้เพื่อลดปัญหาในเรื่องของการใช้ประโยชน์อย่างไม่เหมาะสม